สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนตากเหมยเช่นเคยนะครับ สำหรับคราวที่แล้วนะครับ เราก็ได้แนะนำวิธีการใช้เหล็ก ปอกมะพร้าวแล้วก็วิธีการ ทุบมะพร้าวยังไงให้แตกสวยงามไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาแนะนำการ ขูดมะพร้าวด้วยเครื่องขูดมะพร้าวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์หลักสำคัญของวันนี้ก็คือเจ้าเครื่องขูดมะพร้าวตัวนี้นะครับ และสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงเมื่อเราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอนะครับ และเครื่องขูดมะพร้าวแบบนี้ก็เช่นกันนะครับ ต้องระวังอย่าให้มือพลาดไปโดนแกนหมุนของเครื่องเด็ดขาดนะครับ ถ้าโดนแล้วคุณหมอถึงกับอาจจะไม่รับเย็บเลยก็ได้นะครับ และเครื่องขูดมะพร้าวแบบนี้นะครับ การใช้มือเปล่าจับกะลามะพร้าวให้มั่นคง ถือเป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับผมในตอนนี้เลยนะครับ เพราะการใช้ถุงมือไม่ว่าจะเป็นถุงมือผ้าหรือถุงมือหนัง เพราะถุงมือพวกนี้อาจจะมีเส้นด้ายที่เรามองไม่เห็น อาจจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ การใช้มือเปล่าด้วยความระมัดระวังจึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ และเทคนิคในการขูดมะพร้าวด้วยเครื่องมอเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็ใช้เทคนิคเดียวกับการขูดกระต่ายมะพร้าวด้วยมือ คือต้องเริ่มขูดจากขอบด้านนอกของกะลามะพร้าว ให้หมดก่อนเสมอนะครับ แล้วค่อยขูดบริเวณตรงกลางทีหลังนะครับ จะต่างกันแค่ตอนขยับมือเท่านั้นเองนะครับ ขูดด้วยเครื่องเราจะต้องเกร็งมือและจับมะพร้าวให้แน่นนะครับ แล้วก็ขยับ ไปทางทวนเข็มนาฬิกาเล็กน้อยนะครับ ตามจังหวะของเครื่องนะครับ ทำลักษณะนี้ให้รอบกะลามะพร้าวนะครับ จากนั้นเราก็ขูดเนื้อมะพร้าวที่อยู่ตรงกลางออกได้นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในช่วงเวลาที่เราขูดขอบด้านนอกนะครับ เราจะต้อง ให้ความสำคัญในการจับกะลามะพร้าวนะครับ เพราะในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อันตรายที่สุด และเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือมือของเรานั่นเองนะครับ เราจะต้องไม่ให้มือของเรามีความมัน เราจะต้องให้มือของเรานี่แห้งให้มากที่สุด เวลาจับกะลามะพร้าวจะได้ไม่ลื่นหลุดมือนะครับ เทคนิคต่อไปก็คือการฟังเสียงของการขูดมะพร้าวนะครับ เราต้องคอยระวังไม่ให้เครื่องนั้นขูดกะลามะพร้าวมากเกินไปนะครับ เพราะกะลามะพร้าวจะร่วงลงไปผสมกับเนื้อมะพร้าวนั่นเองนะครับ เพราะจะทำให้เนื้อมะพร้าวนั้นมีสีที่ไม่น่ารับประทานนะครับ และยิ่งมะพร้าวที่ต้องการเอาไปทำขนมนะครับ เราจะพยายามขูดไม่ให้ถึงกะลามะพร้าวเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำการขูดมะพร้าวด้วยเครื่องขูดมะพร้าว ตามฉบับของสวนตากเหมยของเรานะครับ หากเพื่อนๆท่านใดมีคำแนะนำหรือข้อสงสัยอะไรก็ เม้นมาคุยกันได้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกคำแนะนำเราจะนำไปแก้ไขและปรับปรุงเพื่อพัฒนา คลิปวิดีโอของเราให้ดีขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปวิดีโอของช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ